สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ชาวราศีเมษวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่าง ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีเมษก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานจาก Wisdom Oracle ให้กับชาวราศีเมษหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีเมษนะ ในช่วงพฤษภานะคะ มาแล้ว โอ้โห Higher Power พลังดีมากๆเลย สัญญาณคือพลังที่อยู่เหนือตัวเรานะคะ จะคุ้มครองคุณนะ ชาวราศีเมษ พลังงานเนี่ยอะไรที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้หรือสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนานะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเทวดานางฟ้า จะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จ โอ้โห พลังดีงามมากเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีเมษนะคะได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มีราชินีถือเหรียญนะคะ มีสองไม้เท้า The Justice นะคะ แปดไม้เท้า แล้วก็สัญญาณของสองเหรียญ ว้าว พลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีเมษ โชคชะตาเปิดทาง คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่ประสบความสำเร็จมากๆในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ ในแผนที่คุณได้วางเอาไว้ ถ้าหากคุณมองไปในอนาคตต้องการไปลงหลักปักฐานที่ไหนอะไรยังไงหรือลงทุนธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าชะตาลิขิต พรหมลิขิต โชคชะตาเปิดทางนะคะ มีพลังที่อยู่เหนือตัวคุณเนี่ยคอยปกป้องดูแลคุณแล้วทำให้เป้าหมายคุณประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์สัญญาณของความมั่งคั่งร่ำรวย จะมีคนนำเงินมาให้ด้วยนะคะ มีสัญญาณของราชินีถือเหรียญคือความมั่งคั่งที่มีผู้ดูแลมีผู้อุปถัมภ์นะคะ แล้วมีสัญญาณของการรอคอยที่จะพบเจอคนที่ใช่ด้วยนะ ถ้าหากว่าชาวราศีเมษคนไหนนะกำลังมองมองอยู่ว่าใครคือคนที่ใช่เนี่ย อาจจะมีคนหลายคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คนโสด แล้วคุณกำลังเลือกอยู่ว่าใครคือคนที่ใช่ของคุณเนี่ย สัญญาณออกมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยคัดกรองและช่วยคุณเลือกนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณวางแผนไว้ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นที่จะเดินต่อไปในอนาคต หรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอนาคตของคุณเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะได้พุ่งไปยังสิ่งนั้น และคุณต้องมีการบริหารจัดการ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตบางอย่างนะคะ อาจจะเริ่มมีการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในชีวิตนะ นอกจากทำงานอย่างเดียวเนาะ ก็อาจจะเริ่มมีงาน สองสาม อย่าง มีงานหลายๆอย่างเข้ามาในเวลาเดียวกันก็ได้ ที่คุณต้องปรับจูนและบริหารจัดการชีวิตเพื่อความสำเร็จนะคะ ถ้าหากเป็นเรื่องราวความรัก น่าจะถึงจังหวะเวลาที่คุณจะต้องศึกษา ใครคือคนที่คุณจะเลือก แล้วอยู่ในอนาคตของคุณเนี่ย อยู่ในปัจจุบันและอนาคตของคุณนะคะ ว้าวเลย พลังงานที่ปรากฏขึ้นน่ะ เหมือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินด้วยนะคะ ความรักและการเงินจะเกี่ยวข้องกันนะ มีลุ้นนะคะ สัญญาณมีลุ้น ทีนี้เรามาดูพลังงานสัญญาณชาวราศีเมษนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว มีสัญญาณสี่เหรียญนะคะ สัญญาณเด็กถือเหรียญ แล้วก็สัญญาณอัศวินถือเหรียญ โอ้โห เหรียญเยอะ เตรียมพร้อมเรื่องเงินเยอะเลยนะคะ ชาวราศีเมษ ถ้าหากชาวราศีเมษคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้จริงจังกับความรักมาก บอกเลยว่าพลังของคุณเนี่ย จะไปในทิศทางของการเงิน การเก็บเงิน การสร้างฐานะความมั่นคงนะคะ เรื่องการเงิน หาเงินใหญ่เลยนะคะ พลังงานความรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอรักใหม่ หรือมีการตกหลุมรักใครคนหนึ่งแบบแอบปิ๊ง แอบชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วสัญญาณของคุณน่ะจะทำให้ชีวิตแบบกระชุ่มกระชวยเนาะ อาจจะมองไว้หลายๆคนก็ได้นะคะ คือพลังของคุณยังไม่ได้เน้นเรื่องความรักหนักมากอะ จะเน้นเรื่องการเงิน เพียงแค่เปิดใจมองในเรื่องของความรักด้วย อาจจะเปิดใจพูดคุยกันก็ได้นะคะ สัญญาณคืออยากจะมีความรักที่พัฒนาไปจนถึงอนาคต เช่นมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ มีฐานะความมั่นคงที่อยู่กันแล้วไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะ มีเรื่องของการเตรียมความพร้อมเยอะเลยนะคะ ว้าว เรามาดูสัญญาณคู่ของชาวราศีเมษนะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณ โอ้โห สัญญาณ The Strength ขึ้นมา The Sun นะคะ แล้วก็เป็นสิบไม้เท้า โอ้โห ไม่ธรรมดา คนคนนี้นะคะ สัญญาณคือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย แล้วก็มีประกายเจิดจ้า เป็นคนที่เก่งมากๆด้วยนะคะ ทำงานเก่ง อาจจะเป็นเจ้าคนนายคน หรือว่าเป็นคนที่เหมือนเจ้าของกิจการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สัญญาณของเขาเป็นคนที่มีความสามารถอย่างมากนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ที่สำคัญคนคนนี้มองหารักแท้คู่แท้ เขาจะเป็นคู่แท้ของคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาผูกพันกับคุณเนี่ย บอกเลยว่าหัวใจเขาก็ไม่มอบให้ใครแล้วนะคะ ก็คือให้คุณคนเดียว ดังนั้นการที่ชาวราศีเมษจะพบเจอคนคนนี้นะ สัญญาณที่เราจะได้พบเจอคนคนนี้มันเหมือนเป็นสัญญาณของการตั้งจิตอธิษฐาน หรือว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาบางอย่างที่พรหมลิขิตหรือฟ้าเปิดให้คุณน่ะนะคะ ว้าวมากเลย เรามาขยายสัญญาณคู่ของคุณนะ ขอขยายสัญญาณคู่หน่อยนะคะ โอ้โห เป็นราชินีถือเหรียญ ใช่เลย เขากับคุณนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะมองหาคนที่ใช่นะคะ พลังเดียวกันเลย สัญญาณโซเมตขึ้นมานะ ดีมากๆ อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือคนที่มีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันก็ได้ โอ้โห จริงจังนะคะ สี่ไม้เท้า คนคนนี้ไม่ธรรมดา ถ้าหากมีความรักเขาจริงจังถึงขั้นแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เขาต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ต้องการเจอรักแท้คู่แท้ด้วยอะ ราชาถือเหรียญนะคะ คู่ชีวิตปรากฏขึ้นมา คู่ชีวิตจะได้แต่งงานกัน คนคนนี้เชื่อมั่นว่าใครก็ตามที่เป็นคู่ชีวิตของเขา การเงินต้องมานะคะ นั่นคือความมั่งคั่งร่ำรวย ต้องศีลเสมอกันบุญบารมีทัดเทียมกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วต้องส่งเสริมเรื่องการเงิน สนับสนุนกันเรื่องการเงิน การแต่งงานก็จะปรากฏขึ้นมาเลยนะคะ พลังการแต่งงานจะเด่นขึ้นมาเลย คู่นี้จะรวยมาก เขามุ่งหวังว่าเมื่อเขาได้เจอคู่คนที่ใช่ คนคนนั้นแหละที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ สุขสบายพรั่งพร้อม คอนเซปต์ชีวิตแนวคิดเหมือนกันกับตัวคุณเลยนะคะ โอ้โห ใช่เลย พลิกหมุนโชคชะตานะคะ คนคนนี้ Wheel of Fortune เขาเชื่อมั่นว่าอะไรก็ตามที่เขาทำในชีวิตเนี่ย เขาจะทำให้โชคชะตาของเขาได้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปสู่ความสำเร็จได้ ดังนั้นเขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลยนะคะ คนคนนี้ แล้วพลังเขาดีมากๆด้วยนะ โอ้โห สัญญาณหนึ่งถ้วย ต้องการพบเจอรักแท้คู่แท้ อยากแต่งงานกับคนที่ใช่ คนที่เขารักเท่านั้น คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้ายังไม่เจอกับคนที่เขารัก เขาก็จะยังไม่เปิดใจให้ความรักนะ อาจจะคบพูดคุยกันแต่ยังไม่ได้ลงเอยนะคะ คนคนนี้รอคอยที่จะมอบถ้วยความรักให้คนที่เขารัก และคนที่คู่ควรเท่านั้น ว้าวเลย โอ้โห สิบดาบ เขาจะได้เกิดใหม่และมีชีวิตใหม่ แสดงว่าอะไรก็ตามที่ชะลอในชีวิตเขาเนี่ย มันน่าจะเริ่มจบลงและหมดลงและไอสิ่งที่คอยรั้งรั้งเขาไว้นะคะ ทิศทางของเขาคือเดินไปสู่แสงสว่าง เพราะเขาเป็นเดอะซันเลยนะคะ เขาก้าวไปข้างหน้าและเกิดใหม่ จังหวะเวลานี้น่าจะทำให้เขาได้พบเจอกับคุณ คนที่ใช่ของเขานะคะ โอ้โห หนึ่งไม้เท้า เขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ลงหลักปักฐานนะ เขาน่าจะเป็นคนที่คุณเลือกด้วยนะคะ คนที่มีเป้าหมายชีวิตอนาคตเหมือนกัน แนวคิดเหมือนกันนะคะ ใช่เลยนะคะ สามถ้วย คนคนนี้กับคุณ สามถ้วยคือ รียูเนียน คุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันแล้วก็ได้ แล้วกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งก็ได้ หรือเป็นใครคนหนึ่งที่อาจจะไปออกเดทด้วยกัน หรือว่าเป็นคนที่ตั้งสเปคเอาไว้อะ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งสเปคเอาไว้ว่าคนคนนี้เลยนะคะ สเปคตรงใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เป็นราชาถ้วยนะคะ เขาต้องการเป็นคนที่แบบ in love มากๆ รักมากๆนะคะ เขาต้องการความรักที่จริงจัง ใช่เลย แต่งงานกับคนที่รัก เขาเชื่อมั่นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอคู่ของเขาเนี่ย ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป โชคชะตาจะพลิกหมุน ไปสู่ความสำเร็จ คือชีวิตจะแบบมั่งคั่งมั่นคงเลย ซึ่งใช่เลยนะคะ พลังของเขาอะ ใครก็ตามที่อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันเรื่องการเงินให้ร่ำรวยกันมากยิ่งขึ้นมากๆนะคะ และมีแรงดึงดูดการเงินเข้ามาในชีวิตเนี่ยจะยิ่งดีนะคะ นั่นแหละคู่ของคุณนะ ว้าวเลย ใช่เลยออกมายืนยันนะคะ สองถ้วย เนื้อคู่จะได้มาลงเอยกัน คนคนนี้จะได้พบเจอคู่ชีวิต ซึ่งก็คือตัวคุณ มีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ ว้าวมากๆ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีเมษและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ มาแล้ว โอ้โห หนึ่งถ้วย ใช่เลย สองดาบนะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า ว้าวเลย เหมือนต้องมีการดีลตกลงกัน ต้องพูดคุยเจรจาหรือตกลงอะไรบางอย่างเพื่อการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่ หรือการแต่งงาน หรือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบจริงจังนะคะ แล้วต้องมีการเลือกด้วยอ่ะ สองดาบในภาพนี้นอกจากการคุยกันแล้วต้องมีการเลือกนะคะ เลือกคนรัก เลือกเส้นทางชีวิตที่จะเริ่มต้นในสิ่งที่รอคอยนะคะ คนที่รอคอย การเริ่มต้นชีวิตกับคนที่รอคอย ว้าว ต้องผ่านการตัดสินใจ สิ่งสำคัญเลยขอให้เลือกคนที่คุณรักนะคะ คุณทั้งคู่ต้องตัดสินใจเลือกกันและกันด้วยแหละนะ ถึงจะเริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตรักกันได้นะคะ โอ้โห ขอดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะ มาแล้ว สามเหรียญนะคะ โอ้โห The Emperor แล้วก็มีสัญญาณของเจ็ดถ้วย ออกมายืนยันเรื่องของการพูดคุยเจรจา แล้วก็ต้องเลือกกันและกัน แสดงว่าการดิวและตกลงใจที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ย ต้องอาศัยความจริงจังนะคะ การตัดสินใจของคุณทั้งคู่อยู่ที่ระยะเวลา คุณใช้เวลาในการตัดสินใจที่จะเลือกกันและกันนานแค่ไหน อยู่ที่นั่นเลยนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มตัดสินใจที่จะเลือกกันและกัน คุณก็จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการทาบทามสู่ขอ หรือว่าพร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะทำอะไรหลายอย่างอย่างที่ตั้งใจ แต่ถ้าหากว่าคุณทั้งคู่ยังเหมือนกับขอดูกันไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ตัดสินใจนะคะ นั่นก็คือเป็นเส้นทางที่คุณจะเลือกนั่นเอง คุณทั้งคู่จะเลือกทิศทางที่ต้องการของความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่นะ ถ้าหากเป็นคนโสดบอกเลยว่าคุณก็มีแรงดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ดึงดูดเนื้อคู่เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วทิศทางที่คุณจะเลือกทิศทางที่คุณตัดสินใจนะ ก็อยู่ที่คุณตั้งจิตอธิษฐานหรือคุณตั้งมั่นไว้ในทิศทางใดนะคะ เพราะว่าเหล่าเทวดานางฟ้าก็จะทำให้ทิศทางที่คุณตั้งใจนั้นสำเร็จนะ ว้าวเลย ทีนี้ผู้อ่านขอข้อความจาก Romance Angel นะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีเมษบ้างนะคะ เรื่องความรัก โอ้โห Free yourself สัญญาณคือคุณต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากอะไรที่เผลอยึดเอาไว้อะ แล้วคุณจะมีพลังบวกในการที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเองได้นะคะ อาจจะเป็นจิตของเราที่ผูกกับอะไรบางอย่างเอาไว้ที่บล็อกตัวเองอะ เราจะต้องปล่อยสิ่งนั้นเหมือนเราต้องปลดปล่อยตัวเราออกมานะคะ โอ้โห chemistry คุณจะเจอคู่ที่เคมีตรงกันบอกเลยว่าเหมือนแม่เหล็กดึงดูดกันเลยนะคะ ว้าวเลย มีใครคนหนึ่งจากในอดีตนะคะ จะกลับเข้ามามีสัญญาณรักหวนคืนด้วยนะคะ ใครคนหนึ่งจากในอดีตจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ ถ้าหากคุณกับเขามีจิตที่ผูกพันกันน่ะ ยังไงก็จะมีแรงดึงดูดให้กลับมานะคะ แต่ถ้าไม่ผูกพันกันแล้ว หมายความว่าอาจจะเป็นพลังหนึ่งที่คุณจะดึงดูดคู่บุพเพสันนิวาสหรือใครก็ตามที่เคยผูกพันกันมาก่อน กลับเข้ามาก็ได้จากอดีตชาตินะคะ โอ้โห เวดดิ้ง กรี๊ดยาวไปเลยนะคะ มีสัญญาณการแต่งงาน ว้าว การปรับเปลี่ยนชีวิต การตัดสินใจในชีวิตนะคะ จะดึงดูดการแต่งงานเข้ามา อาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่ต้องการที่จะแต่งงานกับคุณมากๆ หรือคุณอยากจะแต่งงานกับเขามากๆก็ได้ เป็นคนที่คุณตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ในปัจจุบันและอนาคตของคุณนะคะ สัญญาณดีมาก ทีนี้ผู้อ่านขอข้อความจาก Lovers Oracle อยากบอกอะไรชาวราศีเมษบ้างนะคะ มาแล้ว Playfulness นะคะ ขอให้มีความสนุกแฮปปี้สดใส คุณจะดึงดูดความรักที่อยู่ด้วยกันและแฮปปี้มากๆ เสียงหัวเราะนะคะ จะทำให้คุณทั้งคู่มีจิตใจที่เข้มแข็งดีงาม อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเหมือนความรักมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ มาแล้วใบนี้ โอ้โห manifesting miracle ใช่เลย เป็นเรื่องของการ manifest นะคะ ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงในเร็วๆนี้ ใช่เลย จักรวาลออกมาบอกนะคะ ถ้าหากคุณ manifest หรือคุณมีการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ บอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานที่อยู่เหนือตัวเรานะคะ จักรวาลเทวดานางฟ้าจะทำให้สิ่งที่เราต้องการประสบความสำเร็จ ขอให้คุณมีความสุขแฮปปี้สดใส เพราะนี่คือพลังงานบวกที่จะเชื่อมโยงกับพลังที่อยู่เหนือตัวเรานะคะ แล้วจะมีแรงดึงดูดที่แข็งแรงมากๆนะคะ ดีงามมาก ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ